สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกัน มาสะสม Emoji กัน มาดูกันว่ามี Emoji กี่อัน อันนี้นับแล้วนะหนึ่งนะ นี่อันนี้นะนับแล้วหนึ่งนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ได้ไปละ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ก็คือทุกคนช่วยกันนับด้วยนะ 30 แล้ว 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 90 80 นี่หว่า 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 160 เอ้ย 150 นี่หว่า ลืม 151 152 153 154 155 156 157 158 159 100 160 แล้วนะ โอ้ย 159 69 59 หรือ 69 วะ น่าจะ 69 แล้ว มา 170 171 172 73 74 เอ้ย 75 แล้วนี่หว่า 75 แล้ว 76 7 โอ้ย 76 77 78 9 180 181 182 183 184 185 186 187 188 189 190 191 192 193 194 195 196 197 198 199 200 201 202 203 204 205 โอ้โห 206 207 208 209 210 211 212 213 214 215 216 216 217 218 219 เอ้ย นี่ 200 220 แล้ว 221 222 223 224 225 226 227 228 229 230 231 232 233 234 235 236 237 238 239 240 241 242 243 244 245 246 247 248 249 250 251 252 253 254 255 200 โอ้ย 256 257 259 257 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 เชี่ย 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอ้โห 300แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 90 80ครับ 80 81 82แล้ว 83 84 85 86 87 88 98 90โอ้ยพูดแล้วสลินผ่านหมดแล้วเนี่ย 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอ้โห เดี๋ยวอันนี้หนึ่งแล้ว 400 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17โอ้โห ได้ทั้งหมด 417 นะคะ มาอย่าลืมเขียนตัวเลขด้วย มาดูตั้งแต่แรกกันเลยนะฮะ อีทำนานมาก บ๊ายบาย
ไม่มีทางไหม